สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ ในหาน อุ้ย แต่ว่าเราจะขึ้นไปนะคะ ที่กังหัน เจอกันค่ะ มีเพื่อนร่วมทางด้วย ดีใจ คุณผู้ชมค่ะ ข้างทางนะคะ จะสวยงามมาก แต่ว่า เราต้องระมัดระวังเรื่อง เอ่อ การ เอ่อ เดินนิดนึง เพราะว่าจะมีรถสวนเข้าสวนออก ถ้าถามว่า คุ้มไหม คุ้มมาก เพราะว่าได้หายใจลึกๆ เลิศชอบ อันนี้ชอบ ชอบ adventure เหงื่อเปียกแล้ว รองเท้าต้องปัวต้องปังนะคะ ต้องให้พร้อม สำหรับการเดินจริงๆ ถ้าเป็นไปได้รองเท้าวิ่งคุ้มที่สุด แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเดินมาเอาบรรยากาศ Hi Say hello ไปหมด <laughs> เรามีเอ่อ เพื่อน ที่มาเดินด้วย ถือว่าโชคดีมากเลยมีเพื่อนนึกว่าจะแบบว่ามาเดินคนเดียว แต่ถาม คุณเขาคุณเขาบอกว่า คนมาเดินเยอะตอนเย็นไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกลัวค่ะ มาคนเดียวแล้วก็มีเพื่อนข้างทางได้ เดี๋ยวให้ดูวิวเป็นพิเศษนะคะ จุดชมวิวจุดหนึ่งของ ในหานเรา เสียงหอบนิดนึงแต่คุ้ม นี่ค่ะ สวย นี่ มองเห็นกังหันลมของภูเก็ตแล้ว เราจะไปถึงตรงนั้นค่ะ พิเศษนะ คือเดินไปค่ะอันนี้ นี่ คุณผู้ชมค่ะ เดินขึ้นไปที่แรกอะเหนื่อยมากหอบเพราะว่าทางมันจะเป็นแบบขึ้นเนินเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันเป็นทางเรียบๆขอบอกว่า <laughs> ต้นกฐินเยอะมาก ขาลงมาต้องเด็ดแน่ๆเลยกฐินนี้ สวัสดีค่ะ ชอบ มีความสุข นี่ไง ฟิวสวยของเรา คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ถึงเป้าหมายแล้วค่ะ จุดหมายเราอยู่ที่กังหันลม ถึงแล้ว เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะว่าสวยขนาดไหน กังหันลมที่รักถึงแล้ว นี่ค่ะ ข้างทางเรายังสามารถลงไปได้อีกนะคะ แต่ว่าต้องระวังนะ เพราะว่ามันลื่น นี่ สวยขนาดไหน อืม เลิศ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  ตอนนี้ กำลังจะเดินกลับลงไปค่ะ เดินขึ้นเหนื่อย แต่ว่าเดินกลับชิวๆค่ะ คุณผู้ชม ว่าจะปิดรายการแล้ว แต่ว่าวิวมันสวยมากค่ะ ขาลงก็สวย ขาขึ้นก็สวย อยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสนะคะ ว่าภูเก็ตสวยจริงๆ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ